นะครับ
เบิ่งเขารับยามบ่
ตอนนี้เรากำลังขึ้นสันเขื่อนนะครับ
โอ้แบบใหญ่เลย
โอ้โหโหครั้งแรกครับ ครั้งแรกเขื่อนขุนด่านปราการชล
อืม
โอ้สีแดงเลยนะเนี่ยแถบแดง ตอนนี้กำลังวนนะครับ วนเข้า
เวลานั่งรถไฟฟ้ามาทางเข้านะ
เออ
มันค่อยๆขึ้นมันได้ขึ้นบนวิ
บ่มีแห้ง
โอ้ ขึ้นมาข้างบนก็โน่ดูครับ
เหี่ยวเลือดซอยอยู่พันมาเนาะพันมาเนาะ
ฝนกำลังตก โอ้ เมฆเอากล่องคือเหมือดแถวะไปแล้วครับปู้ไก่ไงเลย สาธุสารเจ้าพ่อประหลัด โอ้โคตรเคียวเลยนะครับนี่ครับ
อืม
ชันมากนะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์เป็นน้ำมันข้างเนาะแอดแอดแอดนั่นนะ
มอสไลด์เข่า
เข้าแต่พื้นเลยนะ
เข่าถลอกยี่ห้าสิบ
โอ้เข้าโค้งเลย
ร้องอย่างหมา
โอ้โหสูงมากครับสูงมากโอ้อืออีกแล้วเอา
ขึ้นมาสูง
อะไรเนี่ยสุดโอ้ดินมันสุด
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถ้าเราอยากไปสันเขื่อนที่เกียจเดินก็เช่ารถกอล์ฟนะ
เหรอ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่สั่น
ต้อง ต้องเช่าเลยแหละเพราะพี่เตยนี่
นี่นู่นนู่นสันสัน
ต้นซ้ายต้นซ้าย
นี่ตรงเช่าเลยแหละ
เออ
เอ๊ะอยู่บนสันเขื่อน
ไป
ที่จอดรถลานจอดรถ
เพราะว่าเราจะได้เข้าไป
ด้านในใช่ไหม
มันมันเป็นตู้เหลืองๆนะรถกอล์ฟให้เช่าไม่รู้มันหมดหรือยัง
นั่นนี่นี่
อ๋อนั่นไงมีอยู่
คันหนึ่งนั่งได้กี่คน
อ๋อ
น่าจะได้สองคันครับ แล้วหกคนพอไหมนี่
นู่นเขื่อน
งดอยู่นะ
สูงมากครับ
ข้างหน้าสอง
ได้สี่คน
สันเขื่อนคอฟฟี่
หกเลยนะ หกข้างหลังสองข้างหน้าสี่
บอก
เออ ไม่ถ้าคันใหญ่สีเขียวนะหมดอยู่
เออเออคันสีเขียวหมด
นั่นนั่นน่ะคันสีน้ำตาล
ดูดูราคาดูราคาครับ
เอ้ยขนาดมันเท่ากัน
เนี่ยสีเขียวเหลืออยู่
นี่บริการเช่ารถกอล์ฟ
เบอร์สี่แปด
หกที่นั่งห้าร้อยบาท
ไฟฟ้า
อะ
หกที่นั่งห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบ่
เออ
ครับ
อุ้ย
นี่สิหลายเลย
เดี๋ยวเราเราเดินถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้
มันอาจจะไปหลายที่ไหม
ครับเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ เราก็จะเช่ารถกอล์ฟนะครับ ขึ้นชมนะครับ บริเวณสันเขื่อน ขุนด่านปราการชล วันนี้ฝนตกครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ นักท่องเที่ยว
เรือหางยาวไหม
ดูเมฆครับ โอ้โห
จีนจีนหรือเปล่า
เมฆต่ำๆเลยนะครับนี่ครับ เมฆฝน
คนไทย
ก็มา
ไม่ไปขับขี่ไม่ได้เอาบัตรมา
วัดอะไร
ไม่ได้เอาบัตรมา
วัดยัง
ใบใบขับขี่ก็อยู่ทั้งรถ
โอ้
หนุ่มแล้ว
ใบขับขี่อยู่ทั้งรถยนต์
โอ้ย
กันนู้น
ไม่กับกิโลอยู่รถยนต์
พี่เตย
เดี๋ยวดูก่อนว่าได้พกไหม
อันนั้นโอนของเราแล้วกัน
หมายความว่าเราขับเองใช่ไหมครับ
ตอนนี้รถกอล์ฟนะครับ เราก็จะขับเอง เราก็จะนั่งขนาดหกที่นั่งครับ
นั่งได้กี่คน
มาที่สันเขื่อนนะครับ เราก็จะมาชมนี่ครับ ไปชมอะไรบ้างครับ ก็ดูตามนี้นะครับ นะครับ นี่
พี่หนุ่มนั่งหลังเหรอ
ข้างหลังเลย
ใครจะถ่ายคลิปมานั่งหน้าก็ได้
ถ่ายคลิปนั่งหน้า
เอาพี่วิบนั่งนี่ก็ได้ผมนั่งหลังกับพี่หนุ่ม
อ๋อ
โอ้โห
นี่เบรกได้
ขับตามแนวสันเขื่อนนะพี่มีช่องจอดขวามือทางตรงห้ามจอด
แล้วแล้วรถมันไหลไหมปกติมันไหลไหม
ถ้ามันไหลพี่เหยียบปุ่มนี้สมมติมันไหลใช่ไหมพี่เหยียบปุ่มนี้
อ๋อมันก็จะเป็นเป็นล็อกอ๋อกดอัตโนมัติขึ้นหรือยัง
ปึ๊บให้มันล็อกแบบนี้ ขึ้นได้ไปได้เลย
กระจกมองไปคันนี้
ไปแล้วบ่
แล้วไปไปจากไหนสุดที่ไหนเนี่ยวิ่งตามแนวสันเขื่อนพี่วิ่งสุดเลย
เช็ดได้เลยเช็ดเช็ดเช็ด
อันดับแรกไปห้องน้ำก่อนนะครับ
มันจะ
ทางตรงห้ามจอดตลอดแนว
เอ้าห้องน้ำอยู่ตรง
ผมเนี่ยปวด
โอ้น้ำนิดเดียวเอง
เออ
เออเอา
อ่า
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
สันสันแบบสูงมากแต่น้ำนิดเดียว
น้อยน้อยนู่นแต่ลบตกเจ็บ
เอาจอดให้นัดไปห้องน้ำก่อนเด้อเลย
ไปไปไป
กาแฟคุณด่านนี่ไงไม่กินกาแฟอะ
ไปกินกาแฟสดที่เป็นอันนั้นดีกว่าครับ
บ่ายโมงห้าสิบ
อ่ากลับมากัน
เขา
อะไปไปขึ้นมานี่แล้วเดินไปห้องน้ำ
บรรยากาศสวยงามครับ
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะ
อ่า
ตามหาพวงมาลัย
ครับขาสามเก้าครับงวดนี้ครับ นี่ก็จะเป็นกาแฟครับ อันนี้ห้าร้อยนะครับนี่ ใช่ไหม
ห้ามลงเล่นน้ำ
คนละ
โอ้ย
หกที่นั่ง
ไม่ค่อยสูงเนาะ
ห้าร้อย
แล้วปล่อยออกเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เช่าขับครับ
ไม่สวยคุณเก็บได้เยอะ
เอ๊ะที่เราขี่รถผ่าน
ชมบรรยากาศครับ โอ้โห ข้างล่างก็จะมีเรือครับ น้ำถือว่าเยอะอยู่นะครับนี่ มองลงไปนิดเดียวนะครับ ลึกมากนะครับในเขื่อนครับ สันเขื่อน บริเวณเขื่อน ระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่ ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ
ห้ามออกนอกบริเวณ
บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวครับ นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ทยอยมา เยอะนะครับ มาเยอะโอ้เรือเรือไปล่องเรือไหมนู่น
กว่าจะลงไปถึง
นู่นเรือ
บ่ายโมงห้าสิบห้าเนี่ย
ลึกมากครับหนึ่งครับ
เขาให้เราชั่วโมงหนึ่ง
นี่ โอ้ เมฆสวยงามเลยทีเดียวฝนตกพอดี สวยงาม สุดยอดมาก นี่
นี่
เมฆต่ำๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห สวยงามเลยทีเดียว
ทำไมมีฝนก็มันไม่เห็น
นะครับ ตอนนี้โอ้โห
เอาเราอุตส่าห์ว่าจะนอนด้วยกันพี่ตุ้มมันเรื่อง
ว่าโอ้ผ่านเลยพวงมาลัยมันขึ้นบนได้ศูนย์ศูนย์
เออเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับเอง
นี่วิ่งตรงนี่พวงมาลัย อันนี้คือพวงมาลัยวิ่งตรงนะครับ แต่ทำไมมัน
โอ้โห
ศูนย์มันอย่างนี้
เสียศูนย์
ไม่ได้ตังซูนบ่
เออ
เออ
นี่ครับเองครับ เลาะสันเขื่อนใช่ไหมครับ ไปทางไหนทางนู้นเหรอ
ไว้ให้สุดนะครับ ก็ให้เวลาเราชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ไปทางไหนบ้าง
ก็ไปสันเขื่อนเลยครับ
หนึ่งชั่วโมง เท่าไหร่นะค่าใช้จ่าย
ห้าร้อยครับหกที่นั่งหกที่นั่งครับ
ห้าร้อยบาท หกที่นั่งห้าร้อยเขื่อนขุนด่านปราการชล
ขวา ดีครับ มันฝนไม่ฝนตกเราก็ได้หลังคาด้วยครับ
ฝน ฝนตกพอดีเลย
ไม่งั้นเดินไม่ไหวครับเปียกแฉะ
เดินไม่ได้แล้วครับน้ำท่วม
วิวข้างหลังสวยด้วยพี่เราไม่มีหมอก
เหรอ โอ้เฮ้ย
อย่าดับนะ
โอ้ คันเร่งมันเล่นนี่มันเป็นเหมือนเหมือนเกมกดอะนะ มันมีมีแค่ศูนย์กับหนึ่งว่ะ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว
มีแค่ศูนย์กับหนึ่ง
แล้วหมดกี่โมง
โอ้ดูเมฆลอย
มันให้ชั่วโมงหนึ่ง
บ่ายห้าบ่ายห้าสิบเหรอ
บ่ายห้าห้าใช่
บ่ายสอง
โอ้ยอย่าไปทางผลไหนทางนี้
ครับตีโค้งตีโค้ง
ตีโค้งนี่สาธุ
เออ
อืม
เจ้าพ่อขุนด่าน
เอ
ปลอดภัยครับผม
อสาธุสาธุ
ไปครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย
เราจะมาที่กำแพงไททันแล้ว
โอ้นั่นไงด้านล่างที่เราขึ้น
โอ้ ดูดูด้านล่างครับ
ในรีสอร์ทที่เราอยู่
นู่น
โอ้ตึกใหญ่ๆสูงๆน่ะ
อ่าตึง
ไหนกระจกใน
นี่ไง
นั่นไงตึกเยอะๆน่ะ
ห้องกระจก
นี่ไง นี่ไง
ตึกเยอะๆน่ะ ตึกใหญ่ๆน่ะ
ที่เราอยู่ นี่ลำธารใหญ่เลยโอ้
ในห้องกระจกเหรอยังไม่เห็นเลย
เขาให้จอดไหนอยู่ไหมล่ะ
นู่นมันบัง
บอก
อืมนั่นไงนู่นนู่นนู่น
อ๋อเออใช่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 
นี่ไง
ที่มีหอประปาขาวๆด้านข้างอะเนาะ
ครับครับเออโหนู่นเมฆลอยต่ำ
โอ้ธงชาติไทยสวัสดิ์สวัย
ๆนี่ เรามาปักธงชาติไทยแล้วนะครับ
ดูทางซ้ายดูดิ
อ
อืมื
ม
จุลศิษย์ปาร์ค
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อ่ะจอดรถก่อนครับถ่ายภาพข้างหลังครับ
อ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีที่แอบให้จอดอยู่นะ
เขาก็ไม่ให้จอด
ได้ได้ได้จอดได้อยู่จอดได้อยู่
ต้องจอดรถก็บริเวณนี้
เออสองพันหมุนวาเออเกือบแล้ว
ปรับสองพัน
ผมบอกแล้วว่า
เกือบแล้ว ไม่มีที่แอบอยู่
โอ้
ก็ลงไปหาป่า
สวยงามเนาะ
เอ้าบุคคลหวงห้ามห้ามบุคคลภายนอกเดินเข้า
อ้าว
ทำไมมีรถกอล์ฟผ่าน
ไปได้ไปได้
ได้ไหมเนี่ยมีรถกอล์ฟไหมเนี่ย
ได้
เขาก็ให้เราเข้ามาแล้วนี่
บอก
เออ
รถกอล์ฟนี่ถือว่าไม่ใช่บุคคลภายนอก
เออนี่
เหรอ
แต่เขาห้ามจอดด้วย
เขาห้ามจอด
เออ งงเลย
งงเลยเขาเปิดให้อยู่เนาะเขาไปอยู่เนาะ
เปิดให้อยู่ถ้าเขาปิดก็ก็สิล็อกไว้เห็นบ่เนี่ย
เออ เนี่ย เออ
แม่น
ห้ามเดินในห้องขี่รถเขา
เออ
เขาบอกห้ามเดินเข้าเนาะ
เออ
เออ
เขาขี่
เออเขา
เขาบ่ได้เดิน
รถเขาเนาะ
เราขี่รถ
เขาจะเป็นเวลา
ด้านล่างครับลานจอดรถข้างล่างนู่น
ที่เรามาเมื่อวานเนาะ
ครับมาเมื่อคืนนี้
อ๋อจัดคอนเสิร์ตได้เลย
นี่ประตูน้ำ
วันนี้ไม่ได้เปิดน้ำเนาะ
ไม่ไม่ไม่
นี่บานประตูน้ำ
จอดได้ยังวะ
ถ้าไม่มีป้ายจอดได้นี่เห็นขวดน้ำแสดงว่าเขาจอดได้
เออ ใช่
ที่จริงมันมีคันหนึ่งที่ผมบอกแบบมา
อืมจอดได้เลย
นู่น
จอดจอด
จอดได้แล้วนี่ส่วนหนึ่ง
จอดได้แล้วจอดได้แล้ว
อ่าตรงนี้จอดได้
มาดู มาดูขาครับ
โอ้โห
อู้
อู้ตัวบอกใหญ่นี่
ข้างมาเลย
นี่
เอาภาพนิ่ง
ยังยัง
วิดีโออยู่อ่ะ
เออยัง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 ไม่ถึง
จะมาปิดเบ็ด
ข่าววิดีโอยังต่อเนื่องอยู่
ก็น่าก็เก่งเนาะ
คือคือเรามองมาคิดว่ามันเป็นเหยียบ
โอ้ กล้าลงไปบ่ล่ะนี่โอ้โห เรือข้างล่าง
ระวังลื่นนะครับ
นี่ทางนี้เสียวกว่า
โอ้เสียวเสียว เสียวซ่านเลยทีเดียว
คืออันเนี้ยมาว่าแต่มันเหลือบ
เสียวอย่าไปไกลเฮีย
อย่ามือถือตก
มือถือสิตก <laughs> สั่นเลย
แล้วก็เปิดน้ำอยู่แต่มันเปิดไม่เร็ว
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนการน้ำล้นน่ะ ถ้าน้ำถึงระดับที่เขาอันนั้นมันก็จะล้นไป เขาก็จะข้างล่างก็จะรู้
โอ้มาดูป้าย นี่ เดี๋ยวเด้อคอยถ่ายรูปเด้อ
ใช่ก็รถกอล์ฟนี่นะครับห้องนี้พี่ตุ้ม
นู่นที่เราอยู่ครับนู่น
ไปไปถ่ายฝั่งนู้น
นี่หอประชุม
ไล่คนออก
อิงทานรีสอร์ท
เอาคนมาทางนี้คน
เรามารถกอล์ฟนะครับ
นี่ขับขา
บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวครับ
อ๋อมีแว่นอยู่ตัวนี้
อ่าใครจะถ่ายรูปกับรถกอล์ฟเข้ามา
สวยงามเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้พบกันเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม。